สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับช่วงการรีวิวก่อนเกมไม่เกี่ยวผมทศกัณฐ์นะครับ คลิปนี้เรามีเมาส์จาก Signo มารีวิวกันกับเจ้าตัวนี้เลย ดับเบิลยู จี เก้าศูนย์ศูนย์ W vortex นะครับ เจ้าเมาส์ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมี ดับเบิลยู จี เก้าศูนย์ศูนย์ ธรรมดาด้วยนะ มันมีสีดำแต่ W เนี่ยก็เป็นสีขาวนะครับสำหรับเจ้าเมาส์ wireless ตัวนี้เนี่ยเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เริ่มจากตรงที่หน้ากล่องเขาก็จะมีเขียนบอกว่าอย่างแรกเลยนะครับก็คือจะมีไฟ อาร์ จี บี Full อาร์ จี บี เลย แล้วก็สามารถตั้งมาโครได้นะครับ เซนเซอร์เขาใช้เป็นตัว PixArt เท่าไหร่เนี่ย สามสามสองห้า นะ แล้วก็มีประกันจุใจเต็มๆ สอง ปีเต็มๆ นะครับ มีแท่นชาร์จให้ด้วย Charger Charging Charging Station แล้วก็สามารถรองรับการใช้งานได้ สอง รูปแบบนะครับ ว่าจะเป็น สองจุดสี่ จี ก็คือไร้สายนะ แล้วก็ Type C สามารถใช้งานได้ สมมุติว่าแบตเราหมดเราก็เสียบสายต่อตรงได้นะครับ ในส่วนของตัวโหมดไฟก็จะมีถึง เจ็ด โหมด ดี พี ไอ ดันได้สูงสุดถึง หมื่น ดี พี ไอ นะครับ อายุการใช้งานต่อคลิกอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านคลิกกันเลยทีเดียว ในส่วนของรายละเอียด detail อื่นๆ ตรงนี้มีอีกนิดหน่อยนะครับ ก็คือเขาจะมีบอกว่าสามารถใช้งานได้ถึง สี่สิบหก ชั่วโมง ในกรณีที่ without backlit นะครับ นี่ตรงนี้เพิ่งมีเขียนบอกอยู่ หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเราปิดไฟ คือเปิดแต่ตัวเมาส์ แต่ไม่ได้เปิดไฟ อาร์ จี บี ให้มันวิ่งเนี่ย ก็ประหยัดไฟได้ก็สามารถใช้งานได้ยาวๆ สี่สิบหก ชั่วโมง ในส่วนของถ้าเปิดไฟเต็มที่ไฟวิ่งปุ๊บวับสวยงามก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า ชั่วโมงนะครับ ส่วนชาร์จแล้วจะเต็มใช้เวลาเท่าไหร่อันเนี้ยผมไม่รู้จริงๆ ต้องลองและในตรงนี้เขาก็ไม่ได้เขียนบอกนะ ในส่วนรายละเอียดอื่นๆก็มี เจ็ด ปุ่ม สิบหกจุดแปด ล้านสี สายความยาว หนึ่งจุดแปด เมตร น้ำหนักตัวเมาส์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า กรัมนะครับ โอเค ไม่มีอะไรมาก งั้นเรามาดูกันข้างในดีกว่าอ่ะอ่ะอ่ะอึ๊บ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นแท่นชาร์จ เอาเอาออกทีละชิ้นก่อน เอานี่ออกก่อน ชึบ นะมาแค่นี้ นี่แท่นชาร์จ ตัวเมาส์ นี่ จบ หมดแล้ว ในส่วนนี้จะเป็นคู่มือและสติกเกอร์ ไม่สนใจ ไป บางคนจะงงว่า เอ๊ะ แล้ว แล้วตัวรับสัญญาณล่ะพี่ มันต้องมีตัวที่ไปเสียบที่คอม ก็ไอ้นี่ไง นี่ ไอ้นี่แหละคือตัวรับสัญญาณนะ นี่ตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นสายที่กรณีที่แบบว่าเราอาจจะแบตหมดหรืออะไรก็แล้วแต่เราสามารถเสียบใช้งานเหมือนเมาส์ทั่วๆไป เสียบแล้วก็ต่อ ยู เอส บี ใช้งานได้เลยนะครับ แต่กรณีนี้เมาส์ wireless ก็ต้องทดสอบแบบ wireless ซี เริ่มที่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเป็น ส ม สามปุ่มหลักๆ ก็จะมี off นะครับ ดันออกไปอันหนึงก็จะเป็นมีไฟ ก็คือมันต้องเปิดแหละ ถ้าเราปิดก็คือแบบมันก็ประหยัดไฟอะนะ ส่วนถ้าเราเปิดเอาไว้ เปิดจะมีสอง สอง step จะมี step ที่เปิดแล้วมีไฟ โหมดไม่มีไฟนะครับ ก็คือเมาส์เนี่ยยังใช้งานได้อยู่นะ เพียงแต่ว่าเขาจะไม่ไม่เปิดไฟตรงนี้ขึ้นมา โหมดประหยัดไฟ อันเนี้ยสี่สิบหกชั่วโมง ก็จุใจกันเลย แต่ถ้าเอาสวยงามก็ดันอันที่สอง แต่ว่าสาเหตุที่ไฟมันไม่โผล่ขึ้นมาก็น่าจะเป็นเพราะว่าผมไป ไปลองตั้งค่าโหมดไฟเอาไว้ เดี๋ยวเราจะไปเสียบเข้ากับตัวคอมกันดูนะครับ ว่าการใช้งานเนี่ย ถ้าเราลงแบบลง driver ด้วยอะไรด้วยเนี่ย มันจะมีหน้าตายังไง แล้วก็เดี๋ยวจะรอดูตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราทำการต่อเข้ากับ พี ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว charger นะ แท่น charge station ของเขาเนี่ย มาพร้อมกับไฟ อาร์ จี บี แล้วก็จะบอก บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่อยู่ในตัวเมาส์ด้วยนะครับ เวลาเราชาร์จก็ง่ายๆ ก็คือแล้วก็จอบวางไปเลยนะ อ่า ในส่วนของเมาส์เนี่ย มันจะมีอยู่สองรูปแบบก็คือ ถ้าเราปิดไฟ สี่สิบหก ชั่วโมงนะ ตรงนี้ไฟไม่มีวิ่งนะครับ จะเป็นแบบนี้ ยังใช้งานได้อยู่นะครับ นี่คือมันเปิดใช้งานอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเปิด เปิดไฟแบบนี้ก็อยู่ประมาณ แปด ชั่วโมงนะครับ สีสันสวยงาม ต่อมาในส่วนของตัวเมาส์นะครับ ตัวเมาส์เนี่ยเขาจะออกแบบมาทรงสำหรับมือขวา ก็คือจะมีเจ้าปุ่มสองปุ่มตรงนี้เนี่ยสำหรับตัวนิ้วโป้งนะครับ ดีไซน์การออกแบบเมาส์ก็จะผมมองว่ามันอยู่กลางๆไปทางใหญ่นะ ไม่เล็กนะ คือถ้าอย่างมือผมเนี่ยผมถือว่าผมจับเต็มนะ ถ้าแบบคนคนจับแบบเขาเรียกว่าเต็มเมาส์อ่ะ นาบนาบลงไปเลยเนี่ย นาบลงไปเนี่ย ผมว่ายังมีพื้นที่เหลือนิดหน่อยสำหรับมือผมนะ นี่ก็ถือว่าดีไซน์ออกมาโอเคเลย ผมชอบนะทรงแบบนี้ อ่า จะนูนๆช่วงกลางๆ แล้วก็ slope ช่วงล่าง ถ้าจับจิกก็เหมาะมือเลยทีเดียว อ่า โอเค ในส่วนของตัว ดี พี ไอ Mouse นะครับ ดี พี ไอ Mouse เนี่ย ค่อนข้างที่จะปรับง่าย ก็คือเขาจะมีสองปุ่มตรงนี้ครับ นะ สองปุ่มตรงนี้ สังเกตตรงนี้นะฮะ นี่นี่นี่มาตรงนี้ใกล้ๆ สมมติว่าเรากด เห็นไหม ตอนนี้เป็น ดี พี ไอ ระดับสี่ ถ้าสมมติว่าเราเลื่อนลง อ่า เราสามารถเซตได้ว่า step ของ ดี พี ไอ แต่ละอันเนี่ย สมมุติว่า ดี พี ไอ step ที่หนึ่ง เราจะตั้งเอาไว้ สี่ร้อย ก็ได้ อีก step ที่สองเป็น แปดร้อย เป็น หนึ่งพันหกร้อย เป็น สามพันสองร้อย แล้วก็สามารถมาตั้งได้ ตอนที่เราติ๊กเข้ามาเนี่ย step ที่สองเป็นสีเขียวนะครับ นี่ แล้วเรามาดูในนี้ครับ ใน driver ของเขา ใน driver ของเขาเนี่ย เขาจะมีทั้งหมด สาม setting นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเนี่ยเซตละเอียดได้ สองพัน สมมติว่า สองพัน ปรับปุ๊บ ก็ทำงานเลย ละเอียดขนาดทีละหนึ่งร้อย สองพันสอง สองพันเก้า ช่วงหลังๆดูไล่ step หลังๆนี่ว่า หกพันห้า หกพันหก โอ้ ถือว่าละเอียดเลยนะ step ละหนึ่งร้อย เพราะว่าเมาส์บางตัวเนี่ย เท่าที่ผมเห็นก็คือ พอช่วงหลังๆเนี่ย มันอาจจะโดด step ละห้าร้อยบ้างอะไรบ้าง แต่อันนี้ก็ยังคง step ละเอียดเลยก็คือเนี่ย แปดพันเก้า เก้าพันหนึ่ง จนถึง หนึ่งหมื่น ดี พี ไอ นะครับ ก็แล้วแต่ตรงนี้ก็ไปเซตกันได้ ส่วน polling rate ถ้าเกมเมอร์ก็ปรับไปเลย หนึ่งพัน ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันมาก ต่อมาในส่วนของมาโครนะ นี่เลย มาโครเราลอง record กันดีกว่า สมมุติว่าเรากด อ่ะ ผมพิมพ์ไปว่าสวัสดีครับ กดหยุด ในส่วนของเมาส์อ่ะ ตอนที่เรากด record อ่ะ เราคลิกอะไรเมาส์เนี่ยมันจะไม่โผล่ขึ้นมานะครับ เราต้องมา add action เมาส์เองว่า อ่า เราต้องการที่จะให้ในมาโครเนี่ยมีการคลิกซ้ายไหม มีการคลิกขวาหรือเปล่า หรือแม้แต่กระทั่งการกดลูกกลิ้งลงไปเนี่ยก็สามารถมาเซตได้นะครับ ก็แต่ว่าต้องเพิ่ม เพิ่มเป็น action เข้าไปแล้วก็ใส่ ใส่ delay ใส่อะไรตรงนี้ก็ปรับ delay ได้นะครับ อันนี้เราลอง test แค่ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะทำการ อ่า ทดสอบมาโครกัน โดยการเปลี่ยนมาที่ปุ่ม save อ่ะ save ก่อน จื๊บ โอเค ในส่วนของปุ่มนะครับ ปุ่มก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ปุ่มด้วยกันนะครับ จริงๆแล้ว หก กับ เจ็ด เนี่ย เราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ปุ่มนี้คือเป็นเอาไว้ปรับ ดี พี ไอ นะครับ ปุ่มที่เราจะเซตมาโครได้ก็จะมีอ่ะ สี่ ห้า แล้วก็เนี่ย จริงๆอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นแหละ แต่ว่าตัวคลิกซ้ายเนี่ยครับ ถ้าเราจะเอา เอามาใส่คลิกซ้ายเนี่ย เมื่อกี้มี driver sleep ด้วยนะ คือถ้าเราอยู่นิ่งๆนานๆน่ะ เขาจะตัดไฟ จะตัดไฟเอง อย่างเมื่อกี้เนี่ยที่มันโผล่ขึ้นมาว่า driver sleep อ่ะ คือเมาส์ไม่มีการขยับ อ่า มันก็จะขึ้นแบบนั้น ทีนี้สมมุติว่าเราจะเอามาโครมาอยู่ในคลิกซ้ายเนี่ย มัน มันทำไม่ได้นะ แต่ แต่เราต้องย้ายตัวคลิกซ้ายไปอยู่ปุ่มอื่นก่อน เช่น เราเอาคลิกซ้ายเนี่ยมาอยู่แทนคลิกขวา ก็จะเป็นเมาส์ฟังก์ชัน อ่า คลิกซ้ายปุ๊บ พอฟังก์ชันคลิกซ้ายมาอยู่ตรงคลิกขวาแล้วนะฮะ ตัวคลิกซ้ายเนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ อย่างสมมติว่าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นมาโคร อ่า มาโครหนึ่ง เล่นหนึ่งครั้ง ปึ๊บ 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 โอเค นะ นี่นะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะ เราไปกันต่อในส่วนของไฟนะครับ ตัวไฟเนี่ยก็เขาจะมีอยู่ประมาณ เจ็ด โหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก <laughs> off นับเป็น เจ็ด นะครับ ก็จะมี เจ็ด โหมดให้เราเลือกเล่น จริงๆแล้วอันอื่นก็ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างอันเนี้ย static เนี่ยก็จะเป็นลักษณะสีแช่ เรากดปุ๊บ driver เปลี่ยนปุ๊บทันทีนะครับ อ่า breathing อันนี้น่าจะเป็นแบบค่อยๆวูบขึ้นวูบลงวูบขึ้นวูบลง มีสีให้เราเลือกอยู่ประมาณตรงนี้ สีเหลือง ตึ๊ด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  สีเหลืองเว้ย กูกดสีเหลือง นะกูบอดสีป่าวะ เอา เอาน้ำเงินแล้วกันนะ <laughs> โอเค โอเค อ่ะ นี่น้ำเงินนะครับ ก็สามารถปรับได้ นีออน นีออนเป็นยังไง นีออน อ๋อ สีเขาจะค่อยๆ fade ไปเรื่อยๆนะ Circle วูบขึ้นวูบลงเหมือนกัน แต่ว่าสีก็จะวนนะ เห็นไหม เป็นสีอื่นแล้ว แล้วเดี๋ยวพอมันวูบลง มันก็จะวูบเป็นอีกสีนึงขึ้นมา อ่า อย่างนี้ wave wave จริงๆ อันนี้แหละ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ Full อาร์ จี บี แบบนี้เลย ก็เป็น wave อันสุดท้าย <laughs> มีการเล่นตึ๊ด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 ไล่ไปไล่มานะ แต่ว่าเดิมๆก็ wave ไป จบๆ นี่ หมดแล้วฮะ อันนี้คือหลักๆของการตั้งค่า จะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน สี่ ส่วน ตั้งค่าไฟ ตั้งค่าปุ่มนะครับ ตั้งค่า ดี พี ไอ ตั้งค่ามาโคร ประมาณนี้ ในตัว driver เขาจะมีบอกด้วยนะครับว่าตัวแบตเนี่ยมีเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้งานอ่ะ เราสามารถเทียบจากตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเมาส์มันเปิด เปิดใช้งานอยู่แล้วแบตมันใกล้จะหมดอ่ะ เขาจะมีสี่ขีดตรงนี้โผล่ขึ้นมานะ ถ้ามันเริ่ม เริ่มไม่ใช่สี่ขีดก็เสียบชาร์จซะ ส่วนชาร์จนานแค่ไหนแล้วไฟเต็มเนี่ย อันเนี้ยผมไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย แต่พอขึ้นชาร์จปุ๊บ driver ก็จะขึ้นตัด sleep ไป ก็คือไม่ได้ใช้งาน มันก็จะชาร์จไฟเข้ามาเรื่อยๆนะ ประมาณนี้ ทดสอบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า ดับเบิลยู จี เก้าศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ ในรหัสรุ่นสีขาวตัวนี้ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้ หน้าตาแบบนี้เลย นี่ ดับเบิลยู จี เก้าศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู vortex นะครับ สรุปสเปคกันอีกนิดนึงสำหรับเจ้าเมาส์ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเมาส์ wireless นะครับ ที่มีอ่าเซนเซอร์ PixArt สามสามสองห้า ตัวปุ่มมีทั้งหมด เจ็ด ปุ่ม รองรับการใช้งานอายุคลิกอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านคลิก ใช้งานกันยาวๆ ประกัน สอง ปีเต็ม ในงบ หนึ่งพัน หรือเปล่า เพราะว่าไปเจอมาทั้ง หนึ่งพันห้าสิบ บาทกับ เก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือร้าน ไอ ที ชั้นนำเนี่ยที่ผมไปเจอไปเห็นมาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันกับห้าสิบ บาท แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นใน Shopee Lazada เนี่ยก็เจอไม่เกินพัน เอาเป็นว่าใครจะหาซื้อก็ไปหาซื้อกันได้ ดัน ดี พี ไอ หนึ่งหมื่น ดี พี ไอ ใช้งานยาวๆ สี่สิบ กว่าชั่วโมงถ้าเราปิดไฟอะนะ แต่ถ้าเปิดไฟก็อยู่ประมาณ แปด ชั่วโมงกว่า ทุกอย่างฟังก์ชันมาโครได้ตอบโจทย์ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ งบไม่แพงคุณภาพจัดเต็ม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ